Jumbo Elect สวัสดีค่ะ วันนี้เราย้ายฐานทัพมาจัดบูธที่งาน Smart City Roadshow 2021 ซึ่ง วันนี้เป็นงานภาคแรกที่เรามาจัดบูธของเราเป็นยังไงมาเชิญชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือบูธของ Jumbo Elect ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์วันนี้ที่เราเอามาโชว์ที่บูธนะคะ จะเป็นแบรนด์ Spaceless ค่ะ ผลิตภัณฑ์เรามีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ อันนี้คือตัว Gateway นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเสาของ Gateway ตรงนี้จะเป็นตัว NEMA Controller ค่ะ นี้เป็นซ็อกเก็ตของเขา แล้วก็อันนี้เป็นตัว controller อีกแบบหนึ่งที่เรียกว่า R1A Controller R2A ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่วางสินค้าของบูธเรา นอกจากเรามาขายสินค้าแล้วนะคะ เรายังมีของมาแจกลูกค้าด้วยค่ะ คือหน้ากากอนามัย แล้วก็จะมีตัวสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ มีตัวหูฟัง มีมาแจกลูกค้าด้วย แล้วก็มีตัว พัดลมมือถือค่ะ กติกาง่ายนิดเดียวเลยแค่กดไลค์กดแชร์ Facebook
สวัสดีครับ ผมสารัตน์จากบริษัท JUMBO Electronics นะครับ เป็นวิศวกรโครงการ คือวันนี้จะมาอธิบายเรื่อง Smart Street กับ Street Light ต่างกันยังไง หรือจะเรียกได้ว่าเป็นไฟถนนแบบธรรมดากับไฟถนนแบบอัจฉริยะแตกต่างกันอย่างไร ไฟถนนธรรมดาเราสามารถเปิดปิดการใช้งานของไฟถนนธรรมดาเนี่ยเราเปิดปิดผ่านเบรกเกอร์หรือผ่านตัวสวิตช์ในการเปิดปิดการใช้งาน ส่วนตัว Smart Street นั้นมันเปิด control ผ่านซอฟต์แวร์แพลตฟอร์ม หรือ on cloud นั่นเอง เราสามารถสั่งเปิดปิดแบบไร้สายโดยการคลิก 1 ครั้งในการเปิดปิดได้ และข้อดีของการมีระบบซอฟต์แวร์ หรือระบบบริหารจัดการเนี่ยเอาไว้สามารถดูค่าพลังงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระแสแรงดัน power factor หรือกิโลวัตต์อาวคือหรือค่าการใช้งานต่อชั่วโมง เราสามารถเก็บข้อมูลได้เพื่อนำมาวิเคราะห์การใช้พลังงานต่างๆใน site นั้น และเรายังสามารถ ติดตั้งหรือปักตัวเสาลงบนซอฟต์แวร์เราได้ เพื่อง่ายต่อการบำรุงรักษา การวิเคราะห์การรักษา ซึ่งเป็นผลที่แตกต่างระหว่างแบบ โคมไฟแบบธรรมดากับโคมไฟแบบอัจฉริยะนั่นเองครับผม
ผมเลกรีธานะครับจาก Jumbo Electronics วันนี้ผมจะมานำเสนอว่าเทคโนโลยีที่เป็น Smart IoT เนี่ยมันช่วยพัฒนาบ้านเราให้สู่เมือง Smart City ได้อย่างไรนะครับ ผมในฐานะของ CEO บริษัท Jumbo Electronics นะครับวันนี้เราอยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราว่าเรามีเทคโนโลยีทั้ง 3 เทคโนโลยีด้วยกันนะครับทั้ง Smart Solar Cell แบบนี้นะครับแล้วก็ Smart Solar Street ที่อยู่บนเสาต้นนั้นนะครับแล้วก็ Smart Pole คือเสาไฟอัจฉริยะซึ่งเหมือนในรูปนี้ แต่เราไม่ได้นำมาออกในบูธด้วยนะครับวันนี้เรามาออกบูธในงานของ Smart City Roadshow 5 ภาคนะครับอันนี้เป็นงานครั้งแรกที่จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานนะครับที่โคราชในจังหวัดนครราชสีมาระหว่างวันที่ 25-26 มีนาคมนี้นะครับวันนี้เรานำเทคโนโลยีต่างๆ มานำเสนอให้ พี่น้องชาวโคราชและก็จังหวัดในอีสานได้รับทราบกันนะครับพูดถึงเทคโนโลยีที่เป็น IoT เนี่ยมันจะช่วยพัฒนาเมืองให้เป็น Smart City อย่างไรนะครับจากเดิมเราใช้แต่หลอดที่เป็นโซเดียมมาตลอดใช้แต่ LED เดียวๆมาตลอดเทคโนโลยีพวกนี้จะถูกปรับใหม่จะถูก disrupt ใหม่จะกลายเป็นทุกระบบจะเป็น IoT จะให้ smart มากขึ้นบริษัทเราในฐานะที่เป็นผู้นำในวงการของระบบไฟถนนอัจฉริยะนะครับหรือ Smart Street IoT เนี่ยก็อยากจะขอแนะนำนะครับว่าถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่บริษัทเรานะครับหรือไปที่เว็บไซต์ jumboelec.co.th นะครับหรือในเพจนะครับมีทุกข้อมูลทั้งหมดแล้วก็เรามีน้องๆทีมเซลล์และฝ่าย engineer นะครับให้คำบริการทุกอย่างอย่างเต็มที่นะครับ วันนี้ทุกอย่างเรามีมาพร้อมนะครับในงานแล้วก็คงจะมีโอกาสได้นำเสนอกันอีกในคราวหน้านะครับซึ่งเราจะมีออกบูธกันอีก 4 ครั้งในทุกๆภาคนะครับยังไงพบกันในคราวหน้าแล้วเดี๋ยวเราจะมานำข้อมูลเสนอให้อีกสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมประวินนะครับจากบริษัท Thing on Net นะครับ Thing on Net เราเป็นผู้ให้บริการ IoT อย่างเต็มรูปแบบนะครับเรามีเครือข่ายของเราเองนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยครอบคลุม 77 จังหวัดแล้วนะครับทั่วประเทศนะครับ โดยที่เราใช้เทคโนโลยีของเราเรียกว่าเป็น Low Power Wide Area Network หรือว่า LPWAN นะครับจากประเทศฝรั่งเศสนะครับนี้ทาง Thing on Net เองเราได้มีการ สร้างเสริมพันธมิตร หรือเราเรียกว่าเป็นการสร้าง Eco Jumbo Electric เนี่ย เป็นหนึ่งใน Strategic Partner ของเรานะครับที่เรามีการร่วมทำคิดค้นและพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของ Street Light นะครับที่จะเอาไปช่วยในการ ตรวจจับนะครับการใช้พลังงานของแต่ละในโคมไฟนะครับซึ่งเราสามารถนำข้อมูลพวกนั้นเนี่ย ตอบสนองนะครับได้อย่างทันท่วงทีนะครับใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วเรายังสามารถตรวจจับดูการใช้พลังงานของแต่ละพื้นที่